ค่ะ ยินดีต้อนสู่ช่อง Oma Thai Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเล่ากันถึงเรื่องเมียฝรั่ง ฝากเงินไว้กับแม่ เพราะกลัวว่าถ้าผัวฝรั่งเลิกแล้วจะทวงคืน ถ้าเป็นชื่อตัวเองก็ฝากเงินไว้กับแม่ ก่อนจะเลิกกับผัว เพราะว่ากลัวผัวจะเรียกคืน ตรงเนี้ยสำคัญ น้องเขาบอกว่าหนูพลาด หนูมีปัญหากับสามีฝรั่งตั้งแต่แต่งงานมาใหม่ ๆ แล้วหนูก็พยายามอดทน อยู่จนถึง 5 ปี ระยะเวลา 5 ปีที่หนูอยู่เนี่ย หนูทำงานตลอด หนูแอบส่งเงินให้แม่ แต่หนูไม่สามารถที่จะใส่บัญชีหนูได้ เพราะว่าสามีพูดเสมอว่าถ้าเกิดว่าเงินเธอในช่วงระยะเวลาที่เราแต่งงานกันเนี่ย ถ้ามันมีรายได้เข้ามาในบัญชีเธอหรือบัญชีฉัน ถ้าเกิดว่าเราเลิกกัน มันต้องแบ่งกัน ก็สามีก็พูดให้ฟังเช่นนี้ แล้วก็คือเวลาทะเลาะกันก็น้องเขาก็จะกลัวตรงนี้มากว่า เอ้ย ถ้าเกิดเราทำงานแล้วส่งเงินไปใส่บัญชีเราไว้ เก็บบัญชีเราไว้ เพราะเราอะคิดว่าเราอยู่ไม่ไหวแน่ๆ เพราะว่าสามีเป็นคนเจ้าอารมณ์ ขี้หงุดหงิด อาหารไทยก็กินไม่ได้ อันนั้นก็เหม็น อันนี้ก็เหม็น สามีจะให้กินอาหารเหมือนที่เขากิน ซึ่งอาหารที่เขากินเนี่ยเขาก็เฉพาะวันหยุดนะคะทุกคน วันหยุดที่เขาหยุดก็คืออาหารร้อนหนึ่งมื้อ แล้วตอนเช้าก็จะเป็นขนมปังทาแยม ตอนเย็นก็จะเป็นขนมปังนิดหน่อย อาหารร้อนก็จะเป็นตอนกลางวัน หรือไม่ก็เย็นไม่มี เขาจะกินแบบนี้ แล้วเขาก็อยากให้น้องเขาเนี่ยกินแบบนี้เช่นกัน ตอนนี้น้องเขาก็กินไม่ได้ ปรับตัวกันเข้ากันเท่าไหร่ก็ไม่ได้ พยายามที่จะคุยกันเรื่องน้องทำงานเอง น้องไปซื้ออาหารไทยเอง ไปร้านอาเซียนช็อปเอง ซื้อเอง ถึงจะซื้อเอง ถ้ามาทำอาหารในบ้าน อาหารไทยมันจะมีกลิ่นทุกคน เขากลับมาปุ๊บเขาก็ไม่พอใจ ยิ่งวันหยุดที่เขาหยุดไม่สามารถที่จะทำอาหารกินเองได้ เป็นอาหารไทยที่เราอยากกิน แม้กระต้มมาม่าก็ไม่ได้ เหม็น รับไม่ได้แบบนั้นแบบนี้ น้องเขาก็เลยคิดว่าเขาจะไม่ทนอยู่แล้ว แต่ก็อดทนทำงานกะว่าจะไหนๆก็แต่งงานมาแล้ว ไม่ได้หวังที่จะได้สมบัติสามี ไม่ได้หวังว่าอุ้ยจะต้องเรียกค่าเลี้ยงดูเขา คิดว่าเราจะทำงานอดทนทำงานได้เงินก้อนหนึ่ง จะกลับไปอยู่บ้าน แล้วก็คือแต่สามีจะหย่าหรือจะแจ้งหย่าอัตโนมัติหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่เธอ เพราะว่าฉันไม่ต้องการที่จะต่อสู้อะไรกับเธออีกต่อไป นี่ในความคิดของน้องเขาคิดแบบนี้ แล้วคราวเนี้ยน้องเขาก็เลยส่งเงินน่ะที่ทำงานส่งเงินน่ะไปให้แม่ ไปฝากไว้กับแม่ ฝากไว้กับแม่ใส่บัญชีแม่ไว้ ชื่อแม่ไว้ ไปให้พาแม่ไปเปิดบัญชีเลย แล้วก็โอนเข้าบัญชีแม่ บัญชีแม่ บัญชีแม่ตลอด จนมีเงินจำนวนหนึ่ง ก็คิดว่า เออ นี่แหละ กะว่าสิ้นปีเนี่ย ฉันคิดว่าฉันจะไม่ทนละ เตรียมทำงานแล้วก็เก็บเงิน ค่าตั๋วเครื่องบินค่าอะไร จะกลับประเทศไทย ก็แจ้งแม่ว่า แม่หนูจะเลิกกับเขาแล้วนะ คือเงินในบัญชีนั้นน่ะ มันเป็นกองทุนของหนูที่ว่าหนูจะไปสร้างเนื้อสร้างตัว หรือว่าไหนๆมาแล้วก็มีทุนกลับไปสักก้อนหนึ่งไม่ใช่กลับไปมือเปล่า เพราะว่าทำงานที่ต่างประเทศมันก็รายได้ดีใช่ไหมทุกคน ก็ตัดสินใจว่าจะไป ก็แจ้งก็บอกกับแม่ พอบอกกับแม่ปุ๊บ แม่บอกว่า อย่าเพิ่งมาเลย อดทนแม่พยายามปลอบประโลม ให้อดทน อดทนอีกนิดนะ อย่างนั้นอย่างนี้ มันต้องเข้าอกเข้าใจกันอย่างนั้นผัวเมียมันจะต้องพยายามปรับเข้าหากันคือแม่พยายามจะจูนให้ยังอยู่ด้วยกันต่อ ซึ่งน้องเขาก็บอกว่า แม่หนูอยู่ตรงนี้หนูไม่ไหวจริง ๆ หนูเป็นคนไทยจะไม่ให้หนูกินอาหารไทยเลย มันก็เป็นไปไม่ได้ อะไรนิดอะไรหน่อย ก็โมโห อะไรนิดอะไรหน่อย ก็เหม็น พอเข้ามาบ้านกลิ่นเหม็นหน่อยอะไรหน่อยก็ด่าเอะอะโวยวายอยากจะไล่ออกนอกบ้านบ้างอะไรบ้างสารพัดคำพูดที่จะพูดให้เจ็บหัวใจ ที่ว่าไม่อยากจะอยู่ต่อ แม่ก็พยายามคะยั้นคะยอให้อยู่ คราวนี้น้องก็คิดว่ามันมีอะไรแปลกๆนะทำไมแม่คะยั้นคะยอให้เราอยู่ แต่ในก่อนหน้านี้ที่น้องเขาไปเปิดบัญชี เป็นชื่อแม่แล้วก็โอนเงินใส่บัญชีอธิบายให้แม่ฟังแล้วว่าเกิดเรื่องแบบนี้หนูจะอดทนได้เงินก้อนหนึ่งแล้วหนูจะกลับไปอยู่ที่บ้านแม่ก็โอเคอดทนอีกนิดลูกมันก็จะได้เราจะได้มีเงินมาลงทุนทำนู่นทำนี่ แต่พอเวลาจะไปจริง ๆ แม่กลับห้ามแล้วห้ามอีก ห้ามแบบผิดปกติ น้องจึงซื้อตั๋วเครื่องบิน กลับประเทศไทย แต่ไม่ได้กลับไปเลย เหมือนอย่างที่คิดไว้ ตอนแรกว่าจะเลิกกับสามีแล้วกลับไปเลยแล้วหายไปเลย คือผัวจะหย่าหรือจะยังไงก็แล้วแต่เธอไม่สนใจแล้วตอนนี้กลับไปก็ไปโกหกแม่ แม่หนูกลับมาแล้ว หนูจะไม่ไปอีกแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วน้องซื้อตั๋วเครื่องบินไปกลับนะทุกคนเขาไม่ได้เขาไม่มั่นใจแม่เขาเขามีความรู้สึกแปลกๆแล้วคราวนี้พอเวลาเขากลับไปเขาก็บอกแม่เขาว่าเขากลับแล้วเขาไม่ไปอีกแล้วนะแม่หน้าเสีย แม่ร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยว่าอ้อนวอนขอให้เรากลับไปอยู่กับสามีอีก เราถามว่าเกิดอะไรขึ้น แม่จึงสารภาพว่า แม่ได้ไปเบิกเงินก้อนนั้นมาทั้งหมดแล้ว เพื่อไปไถ่ถอนหนี้สินให้กับน้องชาย ซึ่งเขามีลูกเล็กแล้วเขาก็ลำบากลำบนมีหนี้หมวกกันน็อกที่แบบว่าลำบากลำบนมากแม่ก็เลยเอาเงินก้อนนี้ไปช่วยเขาไปหมดแล้ว คราวนี้น้องเขาก็ไม่มีเหลือเงินเลย ทุกคนสรุปแล้วที่น้องอดทนมาตลอดเนี่ยสูญเปล่า พี่จะบอกให้นะ อันนี้พี่แทรกนิดหนึ่งไม่มีใคร ไว้ใจได้เท่ากับตัวเรา แม้กระทั่งตัวเราบางครั้งยังไว้ใจไม่ได้เลย ถ้าหนูคิดจะทำอย่างนี้ หนูต้องใส่สองชื่อค่ะลูก แต่ก็อย่างว่านั่นแหละ ถ้าใส่สองชื่อหนูก็กลัวอีกว่าสามีจะไปฟ้องเอาคืนมา เนี่ย คือน้องเขาไม่รู้จะทำอย่างไร ทุกคนคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง แต่สำหรับพี่นะ แม่ทำไม่ถูก แม่ไม่เข้าใจถึงความทุกข์ทรมานของลูกสาวเลย ส่วนน้องเขาเนี่ย ตอนนี้กลับมาอยู่กับสามีแล้ว ก็ทนทุกข์ทรมานต่อไป น้องเขาเขียนมาเล่าให้ฟังว่า เขาไว้ใจแม่เขาที่สุด ในชีวิตมีแม่ที่ไว้ใจได้ที่สุด ก็อุตส่าห์ส่งเงินไปฝากแม่ แต่สิ่งที่เขาได้รับ คนที่ไว้ใจที่สุด ก็ทำร้ายเขารุนแรงที่สุด ตอนนี้เขากลับมาทนกับสามีที่คิดว่าอยู่กันไม่ได้ ถูกเขาไล่มั่ง เขาด่ามั่ง อดทนทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม โดยไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหน โดยไม่รู้ว่าพี่หนูจะทำยังไง หนูจะอยู่ต่อหรือหนูจะกลับประเทศไทย กลับประเทศไทยเท่ากับหนูมือเปล่า หนูจะทำยังไงดี น้องๆที่เข้ามาฟัง น้องๆคิดว่าน้องเขาควรจะทำอย่างไรดีคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสงสารนะ เขาถูกแม่กระทำ ถูกสามีกระทำ เขาอดทน แต่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ไม่สามารถที่จะเลิกกับผัวได้ ไม่สามารถที่จะเอาผิดแม่ได้ ถ้าเป็นทุกคน ทุกคนคิดว่าจะทำอย่างไรดีคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ